เชียงใหม่ก็ตกยะลาก็ตก กางเกงเปียกแล้วครับ คืออะไร ไม่เข้าใจ วันนี้ต้องแนะนำสักนิดหนึ่ง น้องไบรท์
กางเกงที่พี่ยุทธใส่อะเหรอคะ
เอานี่
อ๋อไว้ไม่มี กางเกงยักษ์คุ
เขามาฝากไว้ให้เพื่อนของพ่อเต้ย
ยักษ์คุคืออะไร ยักษ์คุคือ
พงศกร
นี่คือกางเกงลายประจำจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ออกแบบโดยหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญร่วมมือกับอุตสาหกรรมจังหวัดและพาณิชย์จังหวัด
ผมชอบมากสีมคลาสสิก
กางเกงยักษ์คุ
นี่ไง
ยักษ์คุคืออะไร
เป็นยักษ์ไงอ่านดูข้างล่างสิข้างหลัง
ตัวยักษ์ อ๋อ อยู่อีกแผ่นหนึ่ง
นี่ไง เห็นไหม ดูคลาสสิก
เขาบอกว่ายักษ์คุเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาในอดีตตามความเชื่อบวกกับนิยาย ปรัมปราค่ะ ระบุว่ามีพญายักษ์ตนหนึ่ง ชื่อพญายักษ์ธรรมคุป
แก่แล้วลืมไป
ลงมาปกป้องพุทธศาสนาและพื้นแผ่นดินแห่งนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจากภัยพิบัติต่างๆในครั้งพุทธกาล
นี่ เห็นไหม อ้าวปิดเป้าชนิดหนึ่ง
แล้วก็มีลายตะขอด้วยค่ะ ลายตะขอสลับเอื้อ
นี่ไง
ลายตะขอคือไม้ที่มีช่วงปลายงอสำหรับเกี่ยวครุหรือถังสำหรับตักน้ำจากบ่อ หรือวัสดุที่มีลักษณะงอเอาไว้เกาะเกี่ยว แสดงถึงความสามัคคีปรองดอง
แปลว่ามีสตอรี่
ส่วนเอื้อคือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
นี่
ที่ซ้อนกัน3ชั้นเป็นลายนูนหมายถึงความเอื้อเฟื้อความเอาใจ แล้วก็มีผ้าลายหมากคำเตยค่ะ
เยอะไปไหมอ่ะมีอีกเหรอ
ผ้าลายหมากคำเตยเป็นลายผ้าย้อมครามบ้านคำเดือยอำเภอชานุมานเป็นชุมชนเผ่าภูไทย นี่คือกางเกงประจำจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญขอบพระคุณมากเลย ผมมีโอกาสที่จะสวมใส่แล้ว น้องไบรท์เป็นยังไงบ้างโอเคไหม
โอเค สีสวยดีนะคะคือมัน
ขอน้องไบรท์พี่เหน็บ เดี๋ยวว่าจะเอามาให้อีกทีเขามาด้วยกัน เป็นลายยักษ์คุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยักษ์คุ อ้าวอำนาจเจริญ อำนาจเจริญ